สวัสดีครับ มื้อนี้
มันให้ไปยูเทิร์นเสร็จแล้วก็เลี้ยวเข้านี่
ออกมา ข้างนอกมากินข้าวข้างนอกเด้อครับวันนี้สิไป ว่าสิไปวัดป่าคำแคนเหนืออยู่อำเภอมัญจาคีรีครับเลยแวะ กลางทางแวะกลางทางกินข้าวกันครับ ตอนนี้ก็อยู่ บ้านหนองบัว บ้านหนองบัวอำเภอบ้านฝางครับขอนแก่นนี่แหละครับ เป็นร้านอาหารที่เขาว่า มียอดรีวิวใน เพจ Facebook หลายครับ ชื่อว่าร้านสุขใจไทยแลนด์ครับ เป็นร้านอาหารพื้นบ้านด้วยครับ บรรยากาศแบบ ทุ่งนาทุ่งนาด้วยครับ บรรยากาศแบบนี้เลยครับ บรรยากาศทุ่งนา เขา กลางสวนครับ อันใดตอนนี้ก็รอ อาหารเสร็จครับ เดี๋ยวถ้าอาหารมาเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งอีกเทียหนึงนะครับ สวัสดีครับ ครับบัดนี้อาหารก็มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นชุดส้มตำนะครับนี่ชุดส้มตำ มีส้มตำมีข้าวปุ้น แล้วก็มี หอยต้มอีปูต้มด้วยครับ ส่วน จานนี้นะครับเป็น ลาบ
โอ้โห
โอ้โห อันนี้เป็นลาบปูนาครับ ข้าวเหนียวก็ ใส่มาเป็นห่อแบบนี้นะครับข้าวเหนียวดอกอัญชันนะครับ โอ้เฮีย เราจะลองชิมเบิ้งนะครับว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ แยกส้มตำกันนะครับ ส้มตำมี กุ้งฝอยต้ม กุ้งฝอยขั่วด้วยครับ โรยมาพร้อมด้วยครับ
ไม่เผ็ด
นัวอยู่ครับนัวปลาร้าแต่บ่เผ็ดปานใดครับ เดี๋ยวชิมลาบปูนาครับ ลาบปูนาครับ แม่บ่เผ็ดครับบ่เผ็ดปานใดแซ่บอยู่ครับแต่ว่าบ่เผ็ดปานใดครับ ถ้าส้มตำนี่ ให้ผ่านอยู่ครับนัวอยู่ แต่สำหรับตัวถ้าผู้บ่กินเผ็ดกะแต่ได้เลยครับมันรสปานกลางครับ
มันเผ็ดน้อยหน่อย